ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากใน
สามคำ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออก
ก็ น้องๆน่ารักมากครับ ก็อยากจะบอกน้องๆว่า
เกินเลยสามคำครับ โอ้อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอา แป๊บนึง น่ารักมาก
เฮ้ย
น่ารักมาก
สามครับ
So good อะแมนเอาสามครับ น่ารักจัง
เฮ้ย
ดื้อจังเลย
เฮ้ย
สู้ๆนะ
เอ้ ยขออีกขออีกเฮ้ยขอแล้ว สิริกัญญาครับ ผมขอสามคำให้ น้องๆเลยชุมแสง พี่สิริกัญญาผมขอสามคำพี่สิริกัญญา เฮ้ยพี่สิริกัญญาไปไหนอะ
เรียนชุมแสงเหรอพี่แป๊บพี่แป๊บ อ่ะ น้องเก่งมาก
เฮ้ย ผมขอสามคำให้น้องๆโรงเรียนชุมแสง
อย่าดึงแรง หนังยางขาด
ก็แก้ตัวได้
สุดยอด
น่ารักที่สุด ไม่ยมได้ไหม
น้องน่ารัก
อ่า
เก่งมาก
รักนะครับ
เฮ้ย
สุดยอดมาก
น้องอย่าลืมเกมพี่นะครับ เกมชุมแสงชอบเล่นกับสัตว์นะ
ชัวร์ครับ
ชัวร์แมน
กันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไหร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เล ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด
เธอรักเธอสุดหัวใจเธอรักเธอก็ใครใครคงไม่ต้องถามว่าทำไมเอาให้หมดทั้งตัวและหัวใจอยากได้อะไรจะจัดให้เงินเต็มเท่าที่จะให้ได้เอาให้หมดทั้งตัวและหัวใจ
ขอทำให้ดี ที่สุด
ก็เป็นไงกันบ้างสำหรับค่ายสิบกว่าวันที่ผ่านมาเนาะเบื่อเสียงพี่กันยังได้ยินทุกเย็นเลย หลังจากนี้ก็คงไม่มีเสียงแบบนี้มาพูดทุกเย็นอีกแล้ว ก็หวังว่าจะไม่ลืมกันไปเนาะก็รอบนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้ว แต่ว่าแต่ละรอบที่ขึ้นมาเนี่ย พี่ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนครั้งแรกที่ขึ้นมาทุกครั้ง เพราะว่าน้องๆแต่ละโรงเรียนก็ มีเอกลักษณ์ความเป็นตัวเองที่ไม่เหมือนกันเลย น้องๆชุมแสงก็มีเอกลักษณ์ความเป็นชุมแสงที่แบบชุมแสงชุมแสงมากๆ น้องๆให้ประสบการณ์ดีๆ ให้ความทรงจำดีๆ กับพี่ๆทุกคนมากๆ พี่ รู้สึกขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆ และพี่ว่าพี่เชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็คงรู้สึกเหมือนกัน หวังว่าหลังจากนี้ไปค่ายนี้ก็จะยังอยู่ในความทรงจำของทุกคน หลังจากนี้มีอะไรก็ทักมาคุยกับพี่ๆได้ตลอด พี่เชื่อว่าทุกคนยินดีจะตอบคำถามทุกคำถามของน้องเสมอ หรือเผื่อใครแบบแวะไปแถวใกล้ๆกรุงเทพจะทักมาชวนไปแบบกินคงกินข้าวกันก็ได้เนาะก็ถึงค่ายมันจะจบลงไปแล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์ของพี่กับน้องเนี่ยก็คงยังไม่จบไป ก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีกับเส้นทางของตัวเอง ไม่ว่าน้องๆจะเลือกเส้นทางแบบไหน พี่ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จสมหวัง หวังว่าทางที่น้องเลือกกันจะราบรื่น แล้วก็หวังว่าค่ายนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเติมเต็มความฝันนั้นของน้องๆนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย
ตอนแรกหนูรู้สึกว่าแบบหนูดีใจมากที่แบบจะมีพี่ๆมาจัดค่ายให้โรงเรียนหนูหนูก็แบบทำตัวไม่ถูกถ้าหนูถ้าพวกพี่ได้เลือกแต่ว่าหนูก็กังวลว่าแบบพี่จะเลือกจริงหรอเพราะว่าก็มีอีกสองโรงเรียนที่พี่ต้องไปหนูก็คิดว่าถ้าพวกหนูไม่ได้หนูก็เสียใจอยู่แต่ว่า หลังจากหนูได้รับข่าวว่า พี่เลือกโรงเรียนหนูหนูรู้สึกดีใจมากแล้วเพื่อนหนูก็แบบตื่นเต้นสุดๆเลย
ตอนแรกอ่ะหนูก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยพี่พวกพี่เขาเป็นเด็กเรียนเขาต้องแบบเคร่งมากต้องแบบกดดันแน่ต้องน่าเบื่อต้องเรียนอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่พอได้เรียนจริงๆก็คือ enjoy มากแล้วก็ตอนบ่ายก็คือได้เข้าฐานได้อยู่กับเพื่อนได้คุยกับพวกพี่ได้คำปรึกษาแบบเยอะมากค่ะ
ไปมากครับแบบว่าพวกพี่ๆ แบบสอนเข้าใจมากขึ้นครับ ก็วิชาที่ไม่เคยได้เรียนก็ได้เรียนครับ พอได้เรียนก็เข้าใจครับ แล้วก็มีกิจกรรมแบบสนุกสนุกให้ทำเยอะแยะเลยครับ
ก็ขอบคุณมากที่ให้ความรู้ให้คำปรึกษาพวกหนูมาตลอดแบบทั้งให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณพี่หลายๆคนค่ะที่แบบว่าคอย ดูแลคอยแบบคอยบอกต่างๆ คอยจัดฐาน คอยเตรียมของแบบไม่รู้สึกว่าจะต้องแบบเหนื่อยเลยในกิจกรรมนี้ แล้วก็อยากจะบอกว่าเราจะกลับมาเจอกันตอนการกำจัดเป็นศูนย์ค่ะ
นานมาแล้วแสนนาน ที่เรานั้นอยู่ร่วมกันร่วมใช้ เวลาสวยงามแสนสวยงามฉันยังเก็บ ไว้อยู่ข้างใน ไม่ให้หายไป
นานมาแล้วแสนนาน ที่เธอได้กอดฉันในวันที่ใจ อ่อนล้าเหลือเกิน ยิ้ม ของเธอ ฉันยังเก็บ ไว้อยู่ข้างใน ไม่ให้หายไป
มี เพียงสองเราเท่านั้นที่จะอยู่เคียงข้างกัน เหมือนวันก่อนห่างกันแสนไกล
จากกันแสนไกล
อาจไม่พบ
แต่เธอไม่เคยหายไป
เจอ จะ ไม่ผันแปรเปลี่ยน
ไม่ว่านานเท่าไหร
ฉันยังคงเก็บเอา ไว้ แม้นานมาแล้วแสนนาน
ก็ชัวร์ครับน้อง วันนี้ก็ ถือเป็นวัน สุดท้ายที่เราได้ ใช้ชีวิตร่วมกันนะเนาะ
ก็เวลามันผ่านไปไวมากเลยเนาะ เหมือนเมื่อวานเราเพิ่งรู้จักกันเลย พรุ่งนี้เราก็ต้องแยกจากกันแล้ว
พี่ก็อยากจะขอบคุณน้องๆที่เข้ามาทำให้ชีวิตในมหาลัยพี่แบบมีสีสันมากขึ้นแล้วก็แบบไม่น่าเบื่อเลย
เรียกได้ว่าเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดใน ปีนี้ แล้วก็จะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดใน
ส่วนหนึ่งของชีวิตเลย
ก็พี่ดีใจมากๆที่แบบได้มาทำค่ายให้กับน้องๆ
พี่ๆทุกคนเนี่ยก็อยากให้น้องๆอ่ะ ได้ทำตามในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ขอให้หลังจากนี้แบบน้องมีความสุขกับเส้นทางที่น้องๆเลือก
ได้ทำตามในความฝันที่เราอยากทำ
ไม่ว่าเส้นทางนั้น จะใช้วิชาคณิต ฟิสิกส์ เคมี อังกฤษ หรือไม่ใช้
ขอให้เจอแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิต
มีความสุข ในทุกๆวัน
แล้วก็ หลังจากนี้เราจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆแล้ว
แต่น้องๆก็สามารถที่จะ ปรึกษาพี่ได้เสมอ ฝากท้ายไว้ว่า ความฝัน มันไม่ได้ก้าวด้วยขา แต่มันก้าวด้วยใจครับน้องๆขอบคุณครับ
และพี่ๆทุกคนจะคอยให้กำลังใจน้องๆจากสักที่อยู่เสมอนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ไว้เรามาเจอกันใหม่ตอนไกลก็จะเท่ากับศูนย์นะ
วันที่เธอเดินหลงทาง ถ้าความอ้างว้างมาทักทาย แค่เพียงเธอมองมันออกไป ที่ยังมีใคร ที่เขาเป็นห่วงเธอ ถ้าวันที่แสงดาวหายไป เธอคืนสดใสกลับมืดมน อยากให้เธอรู้ว่าบนฟ้ายังมีดวงจันทร์เป็นเพื่อนทั้งคน ก็ต่อให้ดาวมาเดินทางจากไป ต่อให้ไม่มีใครเดินกลับมา มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาสัญญา จะยืนคอยอยู่เป็นพระจันทร์ที่เฝ้ามองเธอทุกค่ำคืนสอดส่องจากฟ้าไกล ให้ใจใจสว่างสวัยทั้งคืน ถ้าวันใดไม่เจอแสงจันทร์ไม่ได้แปลว่ามัน หายไป ยังอยู่ตรงที่เดิมเดิมแค่เพียงแผ่นฟ้า กันไว้ ถ้าวันที่แสงดาวหายไป ถ้าคืนสดใสกลับมืดมน อยากให้เธอรู้ว่าบนฟ้า ยังมีดวงจันทร์เป็นเพื่อนทั้งคน ก็ต่อให้ดาวมาเดินทางจากไป ต่อให้ไม่มีใครเดินกลับมาหา มีผู้ชายคนหนึ่ง ขอสัญญา จะยืนคอยอยู่เป็นพระจันทร์ที่เฝ้ามองเธอทุกค่ำคืนสอดส่องจากฟ้าไกล ให้ใจใจสว่างสวัยทั้งคืน ถ้าวันใดไม่เจอแสงจันทร์ไม่ได้แปลว่ามัน หายไป จะอยู่ตรงที่เดิมเดิมคอยเป็นห่วงเธอ ตลอดไป ตลอดไป จะยืนคอยอยู่เป็นพระจันทร์ที่เฝ้ามองเธอทุกค่ำคืนส่องจากฟ้าไกล ให้ใจใจสว่างสวัยทั้งคืน ถ้าวันใดไม่เจอแสงจันทร์ไม่ได้แปลว่ามัน หายไป จะอยู่ตรงที่เดิมเดิมคอยเป็นห่วงเธอ ตลอดไป ตลอดไป จะยืนคอยอยู่เป็นพระจันทร์ ที่เฝ้ามองเธอทุกค่ำคืน มีผู้ชายคนหนึ่งสัญญา ว่าจะรักเธอ ตลอดไป จะยืนคอยอยู่เป็นพระจันทร์ที่เฝ้ามองเธอทุกค่ำคืนสอดส่องจากฟ้าไกล ให้ใจใจสว่างสวัยทั้งคืน ถ้าวันใดไม่เจอแสงจันทร์ไม่ได้แปลว่ามัน หายไป จะอยู่ตรงที่เดิมเดิมคอยเป็นห่วงเธอ ตลอดไป